อ่า สวัสดีครับ วันนี้สำหรับใครที่กำลังลังเลอยู่นะ ว่าสร้างบ้านขายเนี่ยทำออกมาแล้วแล้วไม่มีคนซื้อเนี่ยทำยังไงนะครับ ก็ปัญหานี้ผมว่าคนที่คิดจะเริ่มต้นเนี่ยผมว่าเป็นทุกคนแน่นอนนะครับ ก็คือกลัวนะ กลัวสร้างมาแล้วแล้วไม่มีคนซื้อนะครับ จะทำยังไงนะครับ ตอนแรกๆผมก็กลัวเหมือนกันนะ ก็มีหลักวิธีคิดง่ายๆสไตล์ของผมแล้วกันอยู่ สองสาม วิธีนะครับ อ่า ก็เราให้นึกถึงตัวเรานะครับ สมมุติเราจะทำบ้านขายราคา สองล้านสองก็ได้นะครับ สองล้านสอง สามนอนสองน้ำอะไรก็ว่าไปเนื้อที่ก็ ห้าหกสิบ ตารางวานะครับ สมมุติถ้าเป็นเราเนี่ย เออ ถ้าเป็นเราเรากู้ได้ประมาณเนี้ย ประมาณ สองล้านสองเนี่ย เราจะซื้อไหมนะ ลอง ลอง ลองนึกดูดีๆนะครับ อย่าเข้าข้างตัวเองนะ อืม ถ้าเป็นเราเนี่ย บ้านแบบนี้ ราคาเท่านี้ โลเคชั่นแบบนี้ เป็นเราเราซื้อหรือเปล่านะครับ อ่า ลองคิดดูดีว่าถ้าเป็นเราเราซื้อหรือเปล่า มันห่างจากชุมชนไหม มันใกล้ไหม ถนนมันเล็กไปหรือเปล่านะครับ สิ่งแวดล้อมเป็นยังไง อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราอยู่เนี่ยเราซื้อไหม แล้วเราก็ อ่า เนี่ยคือข้อแรกแล้วกันนะ ลองถามตัวเองดีๆนะครับ ว่าถ้าเรามีเงิน ถ้าเรากู้ได้ สองล้านสองเนี่ย แล้วได้เจอบ้านแบบเนี้ย โลเคชั่นแบบเนี้ย สิ่งแวดล้อมแบบเนี้ย เออ เป็นเรา เรา เราจะตัดสินใจซื้อหรือเปล่านะครับ หรือว่ามีตัวเลือกอื่นแถวนี้ไหมที่ราคาเท่านี้ เออ มีตัวเลือกอื่นหรือเปล่า ถ้ามีตัวเลือกอื่นดีกว่านี้ไหม อ่า ถ้าเป็นเราเราจะซื้อที่ไหนนะครับ อ่า นี่ข้อแรกนะครับ แล้วก็ข้อที่สองแล้วกันนะครับ ก็ลองดูบริเวณรอบๆนะ นะครับ บริเวณรอบๆ พิกัดอาจจะประมาณ ห้า กิโลเมตร รอบๆเราเนี่ย รอบๆตัวเมือง รอบๆอะไรที่ที่เราอยู่เนี่ย ว่ามีโครงการไหนบ้างนะครับ ลองเลาะดูให้หมดเลย โครงการนี้ราคาเท่านี้ เอ้ย ขายหมดไหม ขายเร็วหรือเปล่า โครงการนี้กำลังสร้างอยู่ ลองเข้าไปดูซิ ขายได้หรือเปล่า มีคนจองเต็มยังนะครับ โครงการนี้ราคาเท่าไหร่ เอ้ย ราคาเท่านี้ อยู่ตรงนี้ ดีไหม เป็นเราเราซื้อเปล่า โครงการนู้นราคาเท่านี้ อยู่ตรงนั้น โลเคชั่นนั้น เป็นเราเราซื้อหรือเปล่า นะครับ ก่อนที่ผมจะทำจะสร้างเนี่ย ผมก็ไล่ดูมานะครับ เฮ้ย โครงการนี้อยู่ใน อยู่ลึกหน่อยนะ ราคา สองล้านสาม เฮ้ย ขายได้เว้ย เรายังคิดเลย ถ้าเป็นผม ผมไม่ซื้อเนี่ย อยู่แบบลึกอะ อยู่ข้างในสวนเลยอะไรเงี้ย ขาย สองล้านสาม ห้าสิบ ตารางวา เฮ้ย ขายได้อะ ถนนลูกรังด้วยนะ เออ แต่ว่าข้างๆก็มีบ้านเหมือนกันอะไรเงี้ย เออ มันก็ไม่ลึกมากหรอก ถ้าเทียบกับตลาดตัวเมืองเงี้ย ก็อาจจะประมาณ ห้าหก โลอะไรเงี้ย เออ เข้าสวนมืดๆไปหน่อยอะไรเงี้ย ไปเจอ เฮ้ย ขายได้เว้ย สองล้านสาม ขายได้ แล้วก็ไป ไปเรื่อยๆ เจอลึกกว่านี้อีก ก็ขายประมาณ สองล้านนะครับ แต่ว่าทรงโมเดิร์นก็จะต้นทุนถูกหน่อย ขายอยู่ สองล้าน ก็ประมาณ ห้าสิบ ตารางวา ขายได้ เออ ขายได้ด้วย ผมก็ ผมก็คิดในใจว่า เอ้ย ถ้าเป็นผม ผมไม่ซื้อเนี่ย ห่างจากตลาดก็ไกลเหมือนกัน ประมาณ หกเจ็ด โล แล้วก็มืดด้วย แบบอยู่ในสวนน่ะ ก็ตอนกลางคืนก็ค่อนข้างมืดหน่อย เออ ขายได้ ก็งงๆ ว่าทำไมคนถึงซื้อนะครับ อันนี้คือข้อที่สองนะ ก็สำรวจดูนะครับ แต่ว่ามันก็มีบางโครงการที่ใกล้ตลาด แล้วก็อาจจะราคาสูงหน่อย อย่างโครงการที่ใกล้ๆตลาดเลย ทางผมเนี่ยจับ จับจุดใจกลางเป็นตลาดละกันนะครับ ก็คือเป็นเมือง เป็นตัวเมืองอะไรเงี้ย ตัวเมืองในอำเภอนี้อะไรเงี้ย ก็อาจจะ สองล้านเก้านะครับ ถ้าใกล้ๆจริงๆ location ดีจริงๆอ่ะ สองล้านเก้า เออ ก็ขายกันได้ ขายหมดนะครับ แต่ว่าเขา location ดีนะครับ ขายแพงได้ สองล้านเก้า เออ แต่ของผมเนี่ยขาย สองสามเก้า แต่ได้เนื้อที่เยอะหน่อย หกสิบห้า ตารางวาเนี่ยนะครับ ในใจก็ลังเลแล้วลังเลอีกนะครับ ว่าจะมีคนซื้อหรือเปล่า เพราะว่าถนนเนี่ยมันเล็ก ถนนเข้าซอยมาเนี่ย ประมาณ สี่ เมตรกว่าเอง ถนนเล็ก แล้วก็เข้าซอยมาหลายโค้งกัน สองสามโค้งเนี่ย แต่ว่ามันใกล้ตลาด ห่างจากตลาดประมาณสามโลเองนะครับ ขาย สองล้าน สองสามเก้า ในใจก็คิดนะ ว่าถ้าเป็น ถ้าเป็นเราเราก็ซื้อนะอยู่ตรงเนี้ย เออ ถ้าราคาแบบเนี้ย ถ้าเทียบเทียบอยู่แถวเนี้ย เป็นเราเราก็ เออ เป็นตัวเลือกที่โอเค เพราะว่าได้เนื้อที่เยอะนะครับ ถึงซอยจะเล็กไปหน่อย แต่ว่าสภาพแวดล้อมก็โอเค ไม่ ไม่ได้น่ากลัวอะไรมากมายนะครับ ในใจผมก็คิดว่า เอ้ย เป็นเราเราซื้อนะ ถ้าราคานี้ได้แบบเนี้ย แล้วก็ตอนแรกๆก็คิด แล้วก็ไม่อยากเข้าข้างตัวเองมาก ก็เลยลองไปดูหลายๆโครงการดู มีโครงการไกลกว่านี้ ยิ่งกว่านี้ก็ ก็ขายได้กันนะ อืม ผมคิดว่าแต่ละที่เนี่ย ที่ลึกๆเนี่ย ในใจผมคิดนะ คือคนซื้อเนี่ย เขาอาจจะอยู่แถวนั้น แล้วพ่อแม่เขาอยู่แถวนั้นนะครับ เขาก็เลยซื้อเพื่อที่จะไม่อยากให้อยู่ไกลจากพ่อแม่ อะไรประมาณเนี้ยนะครับ ลองนึกภาพดูนะครับ คนแบบว่าสร้างอยู่ในสวนเนี่ย พ่อแม่เขาอยู่ในสวนนะครับ แล้วเขาก็อยากจะขยับขยายมาเป็นครอบครัวของตัวเอง ก็ ก็เลยไปซื้อในสวนที่ใกล้ๆพ่อกับแม่เขาอะไรประมาณเนี้ย แต่ถ้าคนที่จะซื้อจริงๆอ่ะก็อยากใกล้ๆตัวเมืองกันทั้งนั้นนะครับ บางทีตอนเย็นก็อยากจะไปตลาดไปหาอะไรกินใกล้บิ๊กซีโลตัสอะไรพวกเนี้ย นะ ก็น่าจะสองข้อเนี้ยมั้งก็ดูโครงการอื่นเยอะๆนะครับ ว่าบ้านแบบที่เราจะสร้างเนี่ยมีที่ไหนบ้างลองไปดูราคาเท่าไหร่ อยู่ไกลหรือเปล่าเป็นเราเราซื้อไหมราคาเนี้ย นะครับ ถ้าเรามีงบเท่านี้กู้ได้เท่านี้เออเป็นเราเราซื้อไหมบ้านตัวเองเนี่ยเป็นเราเราซื้อหรือเปล่า นะครับ ลองลองดูหลายๆที่ดูนะครับ ตอนแรกก็กลัวโหคิดอยู่ หลายเดือนนะครับ ว่า จะทำดีหรือเปล่าอะไรหรือเปล่านะครับ สร้างตรงนี้จะมีคนซื้อไหม ถ้าไม่มีคนซื้อจะทำยังไงนะครับ แต่ในใจผมคิดไว้แล้วแหละ ก็คือแปลงที่ผมทำเนี่ยสามหลังนะครับ ผมจะทำหลังหนึ่งก่อน ถ้าทำหลังหนึ่งแล้วขายไม่ได้จริงๆเนี่ย เออผมผมคิดไว้ละ ถ้ามันไม่มีคนซื้อจริงเนี่ย ก็จะอยู่เอง เออ คิดอย่างนี้เลย เพราะว่าเรารับได้อยู่ตรงเนี้ยเออเราก็โอเค ใกล้ตลาดใกล้บิ๊กซีโลตัส ไม่ไกลมากนะครับ เราคิดไว้แล้ว ก็ถ้าขายไม่ได้จริงก็อยู่เอง นะครับ แล้วก็ พอทำจริงๆนะครับ ตอน ปรับดินลงเข็ม ตอนแรกๆก็โพสต์ขายเลยนะ ก็มีคนมาดูเยอะนะ แต่ก็ไม่มีใครจองเหมือนกัน ก็ใจแป้วเหมือนกันนะโหคนโทรมาเต็มเลย โทรมาถามบ้านอยู่ตรงไหนราคาเท่าไหร่ยังไง ครับเข้ามาดูโหเข้ามาดูเยอะ แต่ก็ไม่มีใครจองสักคน <laughs> ก็ก็แป้วแป้วอยู่เหมือนกัน แล้วก็จนมาก่อขึ้นโครงสร้างหลังคาเริ่มก่อเนี่ย ก็มีคนมาดูก็เออเขาเห็นโครงล่างเป็นยังไงเนี่ยเออก็ก็จองเลย แล้วก็อีกสองหลัง ข้างๆก็ยังไม่ได้ ขึ้นคานไม่ได้อะไรเลยนะ มีแค่เสาเข็มเฉยๆ เออเขาก็เห็นหลังแรกหลังที่เรา ขึ้นโครงสร้างไว้หลังคาก่อไว้ก่อได้นิดเดียวมั้งตอนนั้นน่ะ ก่อได้หน่อยเดียวเอง เขาก็เนี่ยก็ก็ก็อธิบายว่าเนี่ยได้แบบนี้อะไรแบบนี้อะไรเงี้ยเขาก็เอานะครับเขาก็ จองนะครับ ก็ สิ่งที่กังวลตลอดก่อนทำหลายเดือนก็ ก็หมดไปนะครับ ก็คิดมั่นใจนะครับว่าขายได้แน่นอนถึงลูกค้าที่จองอาจจะหลุดจองหรือว่ากู้ไม่ผ่าน แต่ก็มั่นใจนะครับว่าถ้าสร้างเสร็จแล้วต้องมีคนซื้อแน่นอน เพราะว่า ขนาดยังไม่ได้สร้าง เออยังสร้างไม่เสร็จแต่ยังมีคนสนใจเยอะแล้วก็มีคนจอง ถ้าสร้างเสร็จแล้วก็ไม่ยากครับ มีคนซื้อแน่นอน โอเค คลิปนี้ก็ฝากไว้นะครับสำหรับคนที่ลังเลนะครับ <laughs> ว่า ทำดีหรือเปล่าทำแล้วจะขายได้ไหมนะครับ ลองทำตามผมดูนะ ลองคิดดูทบทวนนะครับสำรวจตลาดให้ดีนะครับ บ้านแบบนี้ทรงแบบนี้บางทีเราไปเจออะ บ้านแบบ ไม่สวยอะบ้านแบบที่ไม่ดีอะอยู่ในสวนอะลึกก็ลึกอะก็งงอะขายได้อะเออ ก็ถ้าเป็นถ้าแบบเราอยู่ตรงเนี้ย ดีกว่าตั้งเยอะราคาก็แพงกว่านิดเดียวอะไรเงี้ยหรือว่าเท่ากันเงี้ยก็ขายได้แน่นอน นะครับ โอเค คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ